คุณผู้ชมครับล่าสุดเอาตรงนี้ลงผมกลับมาที่คำพูดที่บังแจ็คเปิดคลิปเสียง ขอเรื่องนี้หน่อยเพราะประเด็นมีคนเข้าใจผิด กลับไปภาพที่บังแจ็คเปิดคลิปเสียงที่บอกเนี่ยแตงโมโดนกักขังเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ติดตามนะฮะเราก็พูดชัดแล้วว่าเบื้องต้นเนี่ยไอเหตุการณ์เนี้ย เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าแตงโมโดนขังแต่บังแจ็คน่าจะเอาข้อความเสียงน้องเนี่ยในมือถือเนี่ยเป็นเรื่องอื่นแล้วเอามาบอกว่าน้องโดนขังแต่ประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
มันมีบางคำซึ่ง มันมีคำว่าโน่ติดอยู่ในนั้น แล้วบังเอิญเมื่อวานนี้คุณแตงซึ่งเป็นอดีตคนที่รู้จักของน้องแตงโมก็บอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งก็คือน้องแตงโมเนี่ยเคยโดนทำร้ายจริงพี่ๆสื่อไปดูนะ ต้องบอกก่อนนะฮะไม่ได้หมายความถึงโตโน่นะทีมงานขึ้นคำที่เสียงในคลิปเนี่ยเห็นไหมเปิดเสียงน้องขึ้นมาหน่อยก็ได้เนี่ยลองเปิดเสียงน้องขึ้นมาหน่อยเปิดขึ้นมาเลยฮะ
เขาโดนอะไรบ้าง ร่างกายโดนนะ จิตใจโดนนะทำไมเขาถึงอยู่กับตัวเองได้ และคิดจะอยู่กับตัวเองต่อไป แล้วหลังจากนี้ก็จะไม่เลิกกัน เชื่อไหม แต่ไม่เข้าใจว่านั่งมีปัญหาอะไรอยู่คนเดียว
ไม่ได้อยู่บนเรือ เวลา
คำนี้แหละ คนไปเข้าใจผิดว่าเป็นคุณโตโน่ไม่ใช่นะฮะขอชี้แจงตรงนี้แต่บังเอิญว่ามันมีอีกคนหนึ่งชื่อโน่ซึ่งน้องแตงโมเนี่ยรู้จัก แล้ว คุณแตง บอกเราว่าให้สื่อไปหาดูว่าใครเป็นคนทำร้ายย้ำตรงนี้ไม่เกี่ยวกับโตโน่แน่นอนแต่น่าสนใจคือวันนี้คุณพชร์อานนท์
ค่ะ
เมื่อคืนแกดูข่าวแกโทรศัพท์ไปหาคนบางคนเลยบอกเฮ้ยมันมีเรื่องทำร้ายแตงโมด้วยเหรอ ย้ำตรงนี้ไม่ใช่โตโน่ คือเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าวันนี้เราต้องมาดูว่าแตงโมถูกฆาตกรรมหรือเปล่าแต่ต้องไม่ลืมว่าเมื่อบังแจ็คดันผูกมั่วผมใช้คำนี้บังแจ็คแกผูกเสียงมั่วไปหมดแล้ว
ผูกมั่ว
เมื่อมันไม่ใช่โตโน่หลายคนก็ถามบอกว่าเอ้า แล้วน้องเคยโดนทุบโดนตีด้วยเหรอแล้วใครเป็นคนตี คือตัวพี่พชร์เองเนี่ย ผมเชื่อพี่พชร์รู้
ทราบค่ะ
หรืออะไรยังไงแต่พี่พชร์ก็บอกเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดพี่พชร์แกว่ายังไงบ้างวันนี้
บอกว่าเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยคนที่ชื่อโน่ซึ่งไม่ใช่โตโน่มีตัวตนจริงแต่คุณพจน์ไม่ขอพูดเรื่องนี้แล้วเพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับคดีนี้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าบังแจ๊กจะเอาเรื่องเก่าๆของน้องซึ่งมันควรจะเป็นความลับมาเปิดเผยแบบนี้ทำไมมันพาดพิงถึงหลายคนเกี่ยวโยงถึงหลายคนนะคะตอนนี้ก็กำลังกังวลว่ามันจะมั่วไปหมดก็อยากจะบอกว่าให้เกียรติคนตายขุดคุยแบบนี้คือเจ้าตัวติดตามทุกวันเริ่มจะโกรธแทนน้องน้องไปดีแล้วขอให้ทุกคนเนี่ยสนใจแต่ความคืบหน้าเรื่องของคดีเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวเนี่ยไม่ต้องพูด
ว่ารู้สึกว่ามันนอกเรื่องมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับบนเรือเขาไม่ได้ทะเลาะกับคนบนเรือนี่แล้วเขาทะเลาะกับเรื่องที่พูดกันเห็นมีคนบอกไปสัมภาษณ์แตงมาแตงบอกไม่ใช่เรื่องของแตงไปสัมภาษณ์โตโน่มาก็ไม่ใช่เรื่องผู้จัดการโตโน่ก็บอกไม่ใช่เรื่องของโตโน่แล้วคนก็บอกว่านิกหรือเปล่าในจำนวนแฟนของแตงโมอ่ะ ถ้าเรื่องนิกอ่ะคือคิดง่ายๆว่านิกกับแตงโมเขาเลิกกันมา2 ปีแล้วนะ2 ปีแล้วมันเป็นเรื่องถ้าเป็นเรื่องจริงก็เป็นเรื่องที่เก่ามากแล้วเห็นมีบอกว่ามีคำว่าโน่ก็คือ เพื่อนชั้นสองของแตงโมอ่ะก็มีคนชื่อจูโน่ แล้วก็จูโน่เนี่ยเขาเป็นแฟนกับช่างแต่งหน้าของแตงโม ก็อาจจะ พูดกับคุยอยู่กับจูโน่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ คดีมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องบนเรือมันนอกเรื่องไปกันใหญ่ขุดคุยว่าแตงโมทำงานอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่ใช่มันต้องให้เกียรติคนตายเขาไปแล้วยังจะมาพูดกันขุดคุยกันเพื่ออะไรก็ไม่เข้าใจ ก็คือก็
เพราะฉะนั้นคำว่าโน่คือจูโน่ตามที่พี่พชร์บอกแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโตโน่อ้าวเพราะฉะนั้นประมาณนี้เรื่องนี้เราต้องพักไว้อย่างน้อยๆรู้แล้วว่า
อ่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
แล้วพี่บางพี่มั่วเสียง
อืม
เนี่ยนะฮะ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARINTV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ